มันเบาอยู่
เอาขึ้นบนรถเลยบ่รถไฟฟ้า บ่ รถใจเย็นได้บ่
ได้เสือกอยู่บ่โอ้ <laughs> ได้เสือกอยู่บ่
เกิดยังไง
นี่ครับ คันที่สองนะครับ
โอ้ยบอกว่ามาคุ้มกระต่าย หัวหน้าก็ได้ กระต่ายมันบ่นั่นหน้ามันแข็ง ปานบ่เคยเฮ็ด ฝีมือเลยว่ะบ่ฝีมือเลยเอา
<laughs> Honda Lead นะครับ คันนี้125ขี่ไปวังเยี่ยมก็ได้มั้งเนี่ย
เจ้าบอกครับ
<laughs> แบดเบิดก่อนแล้ว ถ้าสามล้อก็มาโหดแล้วอันนี้โหดก็อีก
สามล้อใครอยู่สามล้อเติมน้ำมัน
น้ำก็เอาไว้กินน้ำกันนี่แหละซื้อมา เอาคันนั้นไปน้ำหมอเสร็จแล้ว เอาคันใหญ่ขึ้นก่อนก็ได้
ถามมันก่อน
เออ
โอ้เอาไปข้างในบ่
อ๋อไว้ข้างใน ขั้นต่ำป่ะ
เราจะทำอะไร
ไม่คานเอาเลยครับง่ายดีมันไม่เหนื่อย นะฮะ
โอ้เรื่องอะไรครับ ลูกนึงไม่เอานะ
หมดแล้ว รถขึ้นระเบิดจาม
ยังครับ
มัดแล้ว
เอายัง โน่ เสือกโน่
กลางข้างหลังอย่างนี้
ปวดที่หายเลยไหม
มันเศร้าอ่ะ บอกเขาจะเป็นมันห่อนนวดไว้
มันไม่ใช่แบบว่า มันไม่ได้เป็นอะไร
นี่ครับล่าสุดนะครับหน้าบ้านลุงพลนะครับมอไซค์ขึ้นแล้วนะครับคันแรก
พร้อมทันทีครับ
ใจหายนะครับ YouTube แต่ละคนก็ใจหายทุกคน
ลุงไปไหนเสือไปด้วยครับ
อ๋อ
แม่ฮันนี่ล่ะ
อันนี้ก็ไปเหมือนกันนะคะ
เมื่อกี้ลุงก็พูดมาพี่พิรวันพูดไม่ออกเลย
แต่จะ
ก็จะเป็นฮันนี่สีวังเยี่ยม
นะครับ เจอคำถามลุงเข้าไป
ใช่เป็นฮันนี่สี
บอกแล้วใ
ไม่รู้ยังไม่รู้เลย
วังเยี่ยมบอก
ห้
ว่าลุงก็ถามอะไรเพียงแต่
แล้วค่ะ
แม่คำใสวังเยี่ยม
เดินเข้ามาแล้วพอดีก็เลยคิดว่าแม่คำ
ใช่
งงๆเลยนะ
ใสตอบ
เขา
ยอดเยี่ยม
ไม่ทันก็เลยจะช่วยแม่
จะมียอดด้วย
วังยอดเยี่ยม
คำใส
เขาจะเติม
วังยอดเยี่ยม
ลุงอย่าเพิ่งไปถามเขา
ยอดเข้าไปด้วยป้าคำใสอ่ะ
ป้าคำใสยอดเยี่ยมนะ
ตั้งตัวไม่ทันแต่ไม่รู้หรอกว่าลุงถามอะไร
อันนี้ก็
แต่รู้แต่ว่าตั้งอยู่ที่กกอกแล้วเหรอ
จะไปพิษโลก
เอ้า
ฮะไม่ไป
ไปพิษโลก
ไม่ได้ไป
สาวพิโลก
สาย
วังเยี่ยม
เอางั้นเลยเหรอ
พิษโลก
แต่ก็ใจหาย
สาวพิโลกนะครับ
โอ้ย
สงสัยก็จะกลับไปตั้งหลักก่อนไหม
ว้าย เอากันหมดทุกคนเลย FC ดูทุกคนมันลุมล้อมหมดเลย
อันนี้ไปพิษโลกแต่เขาจะกลับ
พิราวันพิษโลก
พิษโลก
ไปที่ลงท้ายด้วยกกอก
ได้ปะได้ปะ
มันก็บ่ได้ว่าเบาเด้
เบาอยู่เบากว่ามอเตอร์ไซค์อยู่
เดี๋ยวมันก็หนักอยู่
นอนไปได้ปะโอ๊ยมัดดีกว่า เนาะ
มัดก็ได้มัดดีกว่านอน
อืม
พูดถึงมันก็นอนได้แต่ว่ามัน นั่นอะไร
<laughs> โหดโพดคือจักรยานโพดนอน
ก็เห็นดูนั่ง
จักรยาน
นั่งไปให้หนูนั่งคล่อมไปนะ
จักรยานเอาปีดห้องขึ้นได้จักรยานน่ะ
<laughs>
ยามซ่อมได้เทื่อนี่
ฮะ
ก็เห็นหนูนั่งคล่อมไปสิไป
เดี๋ยวก่อนอีกสามแยกของวังเยี่ยมนู่นนั่งหลังนะ
อืม
เพิ่นแฮงบอกให้ข่อยขี่ไปพุ่นตัว
นั่งบ่บ้ากูโบกมือว่า
ขี่ไปน่าจะไปดับอยู่กวดบุญเนี่ย
โอ้หอดเตาง้อยถือว่าสุดยอดแล้วเด้
<laughs> ไปดับร้านสายบุญวะดิ
อุปกรณ์ของเราล่ะพี่
อุปกรณ์ก็แซมๆไป
พวก อุปกรณ์ตัดเหล็กอุปกรณ์เชื่อม
ต้องเอาไปครับ
ต้องเอาไป
ก็
เราได้พงเหรอ ไว้พงครับคำคุณนะเนาะ
อ๋อ
บอกแล้วเขาเอารถเข้าไป
อ๋อ
แค่นั้นเดี๋ยวใครครับอ่ะเนี่ย
บลู
ลุงจิม
อ๋อลุงจิมเหรอ
ลุงจิมครับ
โอ้ผู้เด็กเจ็บเสื้อแบบนี้เนาะ
ยังพงรถไป
ช่างพงเครื่องมือช่าง
พี่น้องเอ้ย
รถช่างพงเนาะ
ก็จะไป นะครับพัฒนา วังเยี่ยม ให้เจริญ
ไปกี่วันครับยังผมวันนี้
ดูก่อน ก็จะไปทำห้องส่วนห้องน้ำก่อน
โอ้
เดินสายไฟ
เท่าไดล่ะ
4 บาทครับ
สิบ
โอ้เพื่อนแน่นอนจ้ะ นี่ครับสกูตเตอร์แล้วก็ขึ้นแล้วนะครับรถไฟฟ้าเนาะ
เพราะว่าอยู่ไปนะ
พี่ครับนี่ก็ประมาณนี้ครับ
มันก็ไม่เจริญหรอกครับ
อยู่ไปก็ไม่ได้ใจเธอ รู้ว่าเธอกำลัง
ว่าเขาไม่ต้องการความเจริญนะครับ
เปลี่ยนไป เอาลุงจิมมี่ส่งเรียบร้อยแล้วบ่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกท่านนะ
พี่ชัยก็ผูกมัดรัดตึงอยู่นะครับ เราจะเดินทางไปพร้อมกัน ก้าวไปด้วยกันนะครับ อย่างมั่นคง มีอะไรกันครับ เฮ้ยยังกูไล่ เฮ้ยยังกันนะ
ที่เปลี่ยนกันค่าการเปลี่ยนซื้อสอง
อ๋อ เปลี่ยนชื่อช่องเป็นวังเยี่ยมนะครับ
ไปจักมือนี่
ยังไม่รู้เลย เตรียมของไว้แล้ว
ผมจะให้เตรียมของ
เตรียมไปเลย เห็นลุงบอกว่าค้างเนี่ยไม่รู้กี่วันเตรียมของไปเลย ใช่ผูกมัดรัดตึงครับ โอ้ลมวะ ต้องจิมครับบ่
ว่า พี่พูดไม่ชัดฟังไม่ทัน เปลี่ยนชื่อช่อง
นี่ครับอัปเดตล่าสุดหน้าบ้านลุงพลนะครับ
มันสั้นเลยได้ปะ คนล่องสตาร์ทมันนิ่งเลยเนี่ย เดี๋ยวมันสิเก็บแบตบ้างเลยนะ
โอ้แบบนี้ หมวดก็วันนี้ไปแล้วก็กลับเลยป่ะ
กลับวันอาทิตย์นู่นแหละเมื่อคืนนี้ก็ค้างด้วยกันอยู่วังเยี่ยม
มันไม่ได้ค้าง
ไว้ข้างบ่
ไม่ได้ค้าง
บอกมาขึ้น
ค้างเหรอ
ข้างนี้
เตรียมเสื้อผ้าไปเด้อ
3 คืนนี้เอาเต็นท์ไปนั่ง
ค้างเหรอ
ค้าง 3 คืนแล้วก็มีเต็นท์ด้วย คนแล้วที่มือเดียวนะ